โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมผมจะมาเจาะลึกตัวละครโจรในเกม Eyes the horror game นั่นเอง เรามาเริ่มจากรูปร่างหน้าตาของโจรผู้นี้กันเลยดีกว่า รูปร่างหน้าตานะครับเขาเป็นชายวัยกลางคน สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเทา ตาสีน้ำตาล ดูเหมือนว่าเขาจะมีผมที่สั้นมาก และผมสีน้ำตาล และกางเกงยีนสีน้ำเงินเข้ม การที่เราจะได้เห็นตัวเขาแบบเต็มสีนะครับ สามารถหาดูได้จากการที่เราใช้ Eye นะครับในเกมของชาลีนะครับ และก็ต้องอยู่ในระยะใกล้ๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าภายหลังนะครับ เมื่อเกม Eye มีการอัปเดตเนี่ยทำให้เราไม่สามารถมองตัวสีโจรได้เป็นแบบสีปกติอีกเลย และตัวละครโจรนะครับเมื่อมีผีเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับหรือว่าพยายามแบบจะเข้าหานะครับแล้วอยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยตัวละครของเรานั้นนะครับจะทำเสียงหายใจอย่างหนัก และนี่ก็คือ หก สิ่งที่น่ารู้นะครับที่เกี่ยวกับตัวละครโจร ในการเปิดตัวเกมครั้งแรกนะครับเมื่อเราใช้ Eye เนี่ยของ Beta Ghost เนี่ยต่อหน้าตัวเราเองเนี่ยเราจะเห็นตัวละครโจรของเราเนี่ย เป็นเพียงแค่ไฟฉายลอยได้เท่านั้น อย่างที่สอง ในการอัปเดตภาค ห้าจุดสามจุดสามแปด ชาลีนะครับเมื่อเราใช้ Eye ในเกมของชาลีเนี่ยเราจะเห็นตัวละครโจรเนี่ยที่แบบว่ามีรูปร่างแบบเป็นโจรขึ้นมาจริงๆ อันดับที่สาม เรื่องที่น่ารู้นะครับนั่นก็คือ ตัวละครโจรนะครับอยู่ในเกมมันนานมากที่สุดนะครับนานพอๆกับตัวละครหลักของเรานั่นก็คือกระสือนั่นเอง อย่างที่สี่ ในบางส่วนของตัวเกมนะครับจะมีการเปิดเผยว่าตัวละครโจรนะครับได้มีความสัมพันธ์บางอย่างกับกระสือ หลักฐานหลักๆนั่นก็คือการที่ทั้งคู่เนี่ยบอกรักกัน ซึ่งเราก็ไม่ทราบได้นะครับว่ากระสือกับโจรเนี่ยเป็นคู่รักหรือว่าเป็นครอบครัวกันแน่ อย่างที่ห้า มีความเป็นไปได้นะครับในตัวเกมบางส่วนที่บ่งบอกถึงหลักฐานว่าโจเนี่ยมีส่วนผิดต่อการตายของกระสือในบางจุด แล้วก็เป็นเจตนาของตัวโจรเองด้วย อย่างที่หก ในการอัปเดตเกม Eye นะครับในเวอร์ชัน ห้าจุดเก้าจุดสองห้า ได้เปิดเผยว่า Good Boy เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของโจรในบางส่วน และชะตากรรมของโจรนะครับเมื่อเราเล่นเกมจบเนี่ยเราจะพบได้ว่าตัวละครเราเนี่ยไม่รอดจากน้ำมือของกระสือนะครับ เนื่องจากประโยคสุดท้ายที่โจรได้พูดกับผู้ว่าจ้าง โจรได้พูดประโยคนึงที่พูดว่า ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในบ้านนี้ มันอยู่นี่มันกำลังมาหาฉันแล้ว จากนั้นก็ได้ขาดการติดต่อกัน และนี่แหละครับก็คือเรื่องที่น่ารู้ของโจนะครับ ก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ